ซุปหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทองทำสูตรนี้ใส่งาขาวคั่ว คือหอมมากๆ แซ่บแบบ the best สไตล์สาวอีสานมาเรามาลงมือทำด้วยกัน นำหน่อไม้มาใช้ปลายส้อมขีดให้ได้เส้นประมาณนี้เลยนะคะ ขีดเส้นบางๆ วันนี้ Kruabaanbiz จะใช้หน่อไม้ประมาณ 300 กรัม พอได้หน่อไม้เส้นประมาณนี้แล้วก็จะนำไปต้มประมาณ 15 นาทีนะคะ ต้มหน่อไม้ทิ้งไว้ก็หั่นมาเตรียมเห็ดเข็มทอง ก็นำเห็ดเข็มทองนะคะ ไปล้างแช่น้ำไว้ก่อน Kruabaanbiz จะใช้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งก็จะแบ่งไว้ ในระหว่างรอหน่อไม้เราก็หั่นมาคั่วงาขาวนะ เราจะคั่วให้ได้สีประมาณนี้เลย จากนั้นก็นำงาขาวมาตำนะตำให้ได้ประมาณนี้เลย แล้วก็พักไว้ก่อน ต่อด้วยหั่นมาทอดพริกแห้ง เอาไว้กินกับซุปหน่อไม้ แล้วก็เด็ดใบสะระแหน่เอาไว้โรยหน้าซุปหน่อไม้ หั่นเตรียมต้นหอมผักชี ซอยหอมแขก พริกแดงจินดา ความเผ็ดตามใจชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่หลายๆเม็ดเลย แล้วก็หั่นมะนาวเตรียมไว้เลยค่ะ จัดเตรียมเครื่องทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็จะมาทำซุปกันเลย แล้วก็จะมาตักหน่อไม้ที่เราต้มไว้นะคะ ตักขึ้นมาเลย Kruabaanbiz ใช้หน่อไม้ประมาณ 300 กรัม แล้วก็ใส่น้ำยะนางประมาณ 250 กรัมนะ จากนั้นก็ใส่เห็ดเข็มทองลงไป เปิดไฟ ใช้ไฟกลางนะคะ ปรุงรสใส่น้ำปลาร้า ตามด้วยเกลือสักเล็กน้อย น้ำปลา ผงปรุงรส หรือถ้าใครติดนัวก็สามารถใส่ผงชูรสลงไปได้เลย จากนั้นก็รอให้น้ำยะนางกับเห็ดเข็มทองสุกประมาณสัก 4-5 นาทีนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟ จากนั้นเราก็จะมาซุปหน่อไม้ให้จบในครกนี้เลย ใส่พริกป่นลงไปความเผ็ดตามใจชอบ แล้วก็ใส่หน่อไม้ที่เราต้มไว้นะคะ ใส่ลงไปในครกเลย จากนั้นก็ใส่พริกแดงจินดาลงไป ตามด้วยหอมแขก และก็ต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้ ตามด้วยน้ำมะนาวสด คนคลุกเคล้าโคเลส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นก็ชิมรสตามใจชอบ ถ้าใครชอบเค็มอีกก็สามารถใส่น้ำปลาร้าหรือว่าใส่ผงชูรส น้ำปลา น้ำมะนาวเพิ่มไปได้เลยนะคะ ส่วนของ Kruabaanbiz คืออร่อยลงตัวพอดีแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูซุปหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทองสไตล์สายอีสานของ Kruabaanbiz โรยหน้าด้วยใบสะระแหน่ และก็เม็ดผักกระถิน ตามด้วยพริกทอด เมนูนี้กินคู่กับผักสดคือมันที่สุดแล้ว สายอีสานถ้าใครชอบเมนูสไตล์นี้ก็ลองทำตามสูตรนี้ดูนะคะ Kruabaanbiz รับประกันความแซ่บแน่นอน แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไป สวัสดีค่ะ